เจริญพรญาติโยมทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 28 เมษายน ก็เป็นกิจกรรม ประจำเดือนของเราว่า แต่ละเดือนนั้นจะเลี้ยงอาหาร แจกอาหาร หนึ่งครั้ง นะวันนี้ก็เป็นวันที่เราจะได้แจกอาหารในช่วงเย็นวันนี้ นะตอนนี้ก็เป็นการเตรียมตอนนี้เจ้าหน้าที่ ก็ จัดเตรียมกันอยู่ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็จัดเตรียมกันอยู่ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูว่า แต่ละคนนั้นทำอะไรแล้ววันนี้มีรายการอาหารอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นการเตรียมข้าว ข้าวสวยหนึ่งถุง ก็ข้าวสวยนี้ก็ ทานได้สองคนได้เยอะอยู่ ก็ข้าวสวยตอนนี้เจ้าหน้าที่เราก็ กำลังตัก กำลังบรรจุ ลงตอนนี้มาถึง ต่อ เพราะใส่ใจนี่นะถุงข้าว ตอนนี้ก็รวมกับไก่ทอด แล้วก็ พ่อครัวก็ ก็เริ่มบ้าง บ้างบ้างบ้าง ก็จะได้ บรรจุ ใส่ถุงละกี่น่องครับโยมเล็ก ถุงละ4 น่อง นะถุง มะเขือ มะเขือเปราะ นี่ก็มะเขือแล้วกำลังเตรียมหั่นกันอยู่นะ อันนี้ก็พริกเป็นโหระพา นี่เป็นกะทิ แล้ว มะเขือพวงกับกระชาย นะกระชายนะนี่ก็เป็นแกงหม้อใหญ่ อันนี้เป็นแกง นะน่ากินมาก นะแกงน่ากิน แกงเขียวหวาน แกงเขียวหวาน ปลาขูดนะ ทำปลา แกงเขียวหวานปลาขูด นี่ก็แกงหม้อใหญ่เนี่ยแล้วก็จะเสร็จแล้วก็จะตัก นี่ก็เป็น บรรยากาศ ของเจ้าหน้าที่ แล้วก็ทีมงานนะ ก็ทุกคนก็จัดเตรียมอย่างขมักเขม้น นะฝ่ายทอดก็ทอดไป ฝ่ายแกงก็แกง อันนี้ก็เตรียมของเตรียมผักล้างทำความสะอาดอย่างดี นะก็เตรียมเนื้อ ยังเหลือหวานทำยัง เดี๋ยวไปดูหวานด้วย นี่ก็เป็นมันต้ม มันต้มแล้วก็ใส่ ขิงหอม มัน แล้ว เรามีหวานด้วย นี่ก็เจ้าหน้าที่ก็ กำลังขมักเขม้นอยู่ นี่ก็เป็นกระทะทอดไก่ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังทอด โอ้เหลืองหอม
เหลืองเลยนะนี่จวนจะเหลืองอันนี้ยังไม่เหลืองดีเท่าไหร่
น่าทานนะ
จวนจะ
นี่ ก็กำลังจัดเตรียมกันอยู่แล้วก็ น้ำดื่ม ก็ ขวดด้วยกัน นะ คนหนึ่งก็จะได้น้ำ3 ขวด เราแจกให้3 ขวดด้วยกันก็เย็นนี้ เวลา 16:00 น.